ขั้นตอนการสร้างคลิป title part ที่ สอง เราจะใช้เครื่องมือ Track Matte สร้าง Motion Text Layer และสร้าง Motion Shape Layer ค่ะ
ขั้นตอนที่ สิบ นะคะ เราจะมาทำ motion ให้กับตัว Track Layer อันแรกของเรานะคะ ให้เรามาเลือกที่ Track Layer แรกของเรานะคะ จากนั้นนะคะให้ทำการ drop down ลงมาค่ะ เราจะมาปรับกันที่ Position กันก่อนนะคะ โดยเราจะต้องมาทำการขยายด้านล่างตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เห็น frame rate ได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้เราทำการเลื่อนไปที่ frame rate ที่ สิบ ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเลื่อนตัวของข้อความนะคะ ให้เลื่อนจากขวามาซ้ายนะคะ โดยเราจะทำการ keyframe ไว้ที่ keyframe ที่ สิบ ก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นสุดจุดสุดท้ายนะคะ ที่จะให้แสดงนะคะ ก็คือ keyframe ที่ สิบ ก็คือตำแหน่งที่เราได้ mark เอาไว้ตอนแรก โดยเราจะให้เคลื่อนที่จากฝั่งขวานะคะ มาซ้าย โดยสามารถทำได้ สอง วิธีนะคะ ก็คือเลื่อนจาก position นะคะ ที่อยู่ใน timeline นะคะ เลื่อนในนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำการเลื่อนที่ในของ composition panel ก็ได้นะคะ แล้วก็กด shift ค้างไว้ค่ะ แล้วก็เลื่อนนะคะ มันจะเป็นเส้นตรงให้เราแบบนี้เลย ให้เราทำการปล่อยเมาส์ก่อนนะคะ แล้วก็เอาชิปออก หรือนะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะมาใส่เป็น หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ แล้วก็แกน y นะคะ อยู่ที่ สี่ เจ็ด หก ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ตำแหน่งแรกของ Track Layer หนึ่ง แล้วนะคะ เมื่อเราเลื่อนไปที่ Keyframe ที่ สิบ นะคะ มันก็จะเป็นการเลื่อนจากขวามาซ้ายนั่นเอง ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็คือจะสร้าง motion ให้กับ Track Layer ที่ สอง นะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเลื่อนมาที่ Keyframe ที่ สิบ นะคะ แล้วก็ Mark Position นะคะ เอาไว้นะคะ ที่ Keyframe ที่ สิบ จากนั้นนะคะ เลื่อนมาที่ Keyframe แรกนะคะ แล้วก็ทำการเลื่อนจากซ้ายมาขวานะคะ ให้ทำการคลิกที่ Track Layer นะคะ กด Shift แล้วก็เลื่อนข้อความค่ะ หรือว่าทำการใส่ตัวเลขลงไปก็ได้นะคะ เป็น ห้า หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะคะ จุดเริ่มต้นจากซ้ายมาขวาของ Tag Layer ที่สองค่ะ ขั้นตอนที่ สิบสอง นะคะ เราจะมาสร้าง Shape Layer นะคะ เพื่อที่จะนำมาใช้ควบคู่กับเครื่องมือ Tag Matte นะคะ ให้คลิกขวานะคะ ไปที่ New Shape Layer นะคะ Drop down Shape Layer หนึ่ง มาที่ Content นะคะ คลิกที่ Add นะคะ Rectangle นะคะ ในที่นี้เนี่ยค่ะ เราจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ขั้นตอนที่ สิบสาม นะคะ คลิก Add อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาที่ Fill ค่ะ โดยตัวสีนะคะ เราจะเปลี่ยนหรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ เพราะว่าสุดท้ายในครั้งนี้นะคะ จะไม่มีผลต่อการแสดงผลของเรานั่นเอง ต่อมานะคะ เราจะทำการปรับขนาดของ Shape Layer หนึ่ง นะคะ ให้ปิดข้อความของ Tag Layer หนึ่ง นะคะ ให้มาที่ Content นะคะ มาที่ Rectangle Path หนึ่ง นะคะ มาที่ Size นะคะ จากนั้นนะคะ เอาตัวโซ่ออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แกน x และแกน y นะคะ ลิงก์กันนั่นเอง จากนั้นนะคะ เราจะปรับแกน x นะคะ อยู่ที่ ห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ แล้วก็ปรับแกน y นะคะ อยู่ที่ หนึ่งสี่สอง นะคะ กด Enter ค่ะ ขั้นตอนที่ สิบห้า นะคะ เราจะเลื่อน Shape Layer ของเรานะคะ ให้ปิดที่คำว่าการสร้างของ Shape Layer หนึ่ง นะคะ โดยสามารถที่จะคลิกเมาส์นะคะ แล้วก็มาเลื่อนปิดอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะมาใส่ position นะคะ ใน transform ก็ได้นะคะ โดยเราจะใส่แกน x นะคะ อยู่ที่ เจ็ดสองหนึ่ง นะคะ แล้วก็แกน y นะคะ อยู่ที่ สี่เจ็ดห้า นะคะ จากนั้นกด enter ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัว Shape Layer ของเราเนี่ย ก็จะปิดข้อความคำว่าการสร้างพอดีเลยค่ะ ขั้นตอนที่ สิบหก นะคะ สร้าง Shape Layer สอง ขึ้นมานะคะ ไปที่ Content นะคะ Add Rectangle ค่ะ ขั้นตอนที่ สิบเจ็ด นะคะ ทำการใส่สีนะคะ คลิก Add อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาที่ Fill ค่ะ ขั้นตอนที่ สิบแปด นะคะ ปรับขนาดนะคะ ให้มาที่ Rectangle Path นะคะ ใน Shape Layer สอง นะคะ มาที่ Size นะคะ จากนั้นนะคะ เอาโซ่ออกค่ะ แล้วก็มาใส่ขนาดนะคะ อยู่ที่ ห้าเจ็ดเจ็ด และแกน x นะคะ อยู่ที่ หนึ่งสี่สอง ค่ะ ขั้นตอนที่ สิบเก้า นะคะ เราจะทำการเลื่อนตำแหน่งของ Shape Layer สอง นะคะ ให้มาปิดคำว่า Title นะคะ ของ Tag Layer สอง ค่ะ ให้เรามาที่ Transform นะคะ Position นะคะ เราจะใส่แกน x นะคะ อยู่ที่ หนึ่งสามศูนย์สาม นะคะ แล้วก็แกน y นะคะ อยู่ที่ หกสองศูนย์ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการนำ Shape Layer หนึ่ง และ Shape Layer สอง นะคะ มาปิดในส่วนของ Tag Layer หนึ่ง และ สอง แล้วค่ะ ขั้นตอนที่ ยี่สิบ นะคะ เราจะเลื่อนตำแหน่งของ Shape Layer นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ Shape Layer ที่เป็นลายที่เราเปลี่ยนชื่อเป็นลายหรือตัวเส้นนี้นะคะ ให้เรานะคะเลื่อนมาเอามาไว้ด้านบน Solid ที่เป็นตัว Background นะคะ จากนั้นนะคะให้ Shape Layer หนึ่ง นะคะ มาอยู่ด้านบน Tag Layer หนึ่ง นะคะ หรือการสร้าง Title อันแรกนะคะ แล้วก็ตัว Shape Layer สอง นะคะ จะต้องอยู่ด้านบนของ Tag Layer สอง นะคะ หรือการสร้าง Title สอง ค่ะ ขั้นตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะนำเครื่องมือ Tag Matte มาใช้งานนะคะ โดยเครื่องมือ Tag Matte นะคะ ในครั้งนี้เนี่ยเราจะนำมาใช้เพื่อที่จะให้กำหนดว่าแสดงเฉพาะข้อความที่อยู่ภายใต้ Shape Layer นั้นๆ ค่ะ โดยเราจะกำหนดให้ตัวของ Tag Layer หนึ่ง นะคะ อยู่ภายใต้ Shape Layer หนึ่ง นะคะ แล้วก็ Tag Layer สอง นะคะ อยู่ภายใต้ Shape Layer สอง นั่นเอง โดยเราจะให้ Tag Layer หนึ่ง นะคะกำหนด Tag Matte นะคะ เป็น Alpha Matte นะคะ ก็คือกำหนดให้แสดงเฉพาะข้อความที่อยู่ภายใต้ Shape Layer หนึ่ง นั่นเอง ขั้นตอนที่ ยี่สิบสอง นะคะ จะทำวิธีเดียวกับขั้นตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ นั่นก็คือให้มาที่ Tag Layer สอง นะคะ Tag Layer สอง เนี่ย เราจะใช้คู่กับ Shape Layer สอง นะคะ ให้เราคลิกที่ Tag Layer สอง นะคะ มาที่ Tag Matte นะคะ None นะคะ แล้วก็เลือกเป็น Alpha Matte ค่ะ เพื่อที่จะให้แสดงนะคะ เฉพาะข้อความที่อยู่ภายใต้ของ Shape Layer สอง ก็คือคำว่า Title นั่นเองค่ะ ขั้นตอน ยี่สิบสาม นะคะ เราจะมาทำให้ตัวของข้อความของเรานะคะ มาบรรจบกันอยู่ที่ตรงกลางนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้มาที่ Tag Layer หนึ่ง กันก่อนเลยนะคะ ตัว Tag Layer หนึ่ง นี้นะคะ ให้เราทำการ drop down ลงมานะคะ มาที่ Transform ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการเลื่อน Keyframe ออกไปสักประมาณ ห้า Keyframe นะคะ จากนั้นนะคะ ให้ทำการใส่ Keyframe ลงไปค่ะ แล้วก็ทำการเลื่อนออกมาอีกประมาณ สิบ keyframe นะคะ ก็จะอยู่ตรง หนึ่ง วิพอดีนะคะ แล้วก็มาปรับให้แกน Y นะคะ ให้เป็น ห้า สี่ ศูนย์ แล้วก็กด Enter ค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอน ยี่สิบสี่ นะคะ เราจะมาทำที่ Text Layer สอง นะคะ drop down ลงมานะคะ มาที่ Transform และ Position นะคะ เราจะใช้ตำแหน่งเฟรมเดียวกันเลยนะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งเฟรมที่ สิบห้า นะคะ ปรับตำแหน่งแกน Y นะคะ ให้เป็น ห้า สี่ ศูนย์ แล้วกด Enter ค่ะ ขั้นตอนที่ ยี่สิบห้า นะคะนะคะ เราจะมาปรับตำแหน่งของ Shape Layer กันนะคะ ถ้าเราทำการ drop down ลงมานะคะ มาที่ Transform นะคะ มาที่ Position นะคะ ตัว Position ตรงนี้นะคะ เราจะต้องทำการใส่ Keyframe ไว้ก่อนเลยนะคะ โดยเราจะต้องมาใส่ Keyframe ไว้ตำแหน่งเดียวกับตัวของ Text Layer นะคะ ให้เราทำการใส่ Keyframe Position ที่ Shape Layer หนึ่ง ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เลื่อนมาประมาณ สิบ Keyframe นะคะ แล้วก็มาปรับที่แกน Y นะคะ ให้เป็น ห้า สี่ ศูนย์ นะคะ แล้วกด Enter ค่ะ ขั้นตอนที่ ยี่สิบหก นะคะ มาปรับที่ Shape Layer นะคะ มาที่ Position นะคะ ในเฟรมที่ สิบห้า นะคะ เราจะต้องมาใส่ Keyframe ที่ Position เอาไว้นะคะ จากนั้นนะคะ มาใส่ Keyframe ที่ หนึ่ง วินะคะ มาปรับแกน Y นะคะ ให้เป็น ห้า สี่ ศูนย์ นะคะ กด Enter ค่ะ ตอนนี้นะคะ Motion ของเรานะคะ มันก็จะเป็นการค่อยๆเลื่อนออกมาจากเส้นที่อยู่ตรงกลางนะคะ ถัดไป ห้า เฟรม จะค่อยๆมาบรรจบกันอยู่ที่ตรงกลางค่ะ